สนับสนุนโดยโปรนพ Academy สนับสนุนโดย Art of Golf Design Your Game
Men's Trick นะครับสนับสนุนโดยโปรนพ Academy นะครับแล้ววันนี้ก็อยู่กับพี่นพเหมือนเดิมครับสวัสดีครับพี่นพครับ
สวัสดีครับอาร์ตครับ
วันนี้นะครับผมพี่นพมีเป็น section เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ก็วันนี้ก็เราอยู่ที่สตูดิโอนะครับก็เป็นเรื่องของการวิเคราะห์วงสวิงจากผู้ชมทางบ้านที่ส่งวงสวิงเข้ามานะครับ
โอเค ครับผม ครับ
ซึ่งวันนี้เราจะมาดูกันว่าจะเป็นสวิงของใครและมีปัญหาในรูปแบบไหน
โอเคครับพี่นพครับแล้ววันนี้เนี่ยคนที่ส่งสวิงมาจากทางบ้านนี่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ครับ ก็วันนี้เป็นวงสวิงของคุณกิจพงศ์นะครับซึ่งส่งสวิงมาเนี่ยก็เป็นสวิงมุมจากด้านข้างแล้วก็มุม down the line
ครับ เป็น down the line นะครับ ผม
down the line นะครับดูแล้วนะครับก็ถ้าเราดูจากวงสวิงของ คุณกิจพงศ์เนี่ยแกบอกว่ามีปัญหา ตีแล้วมัน ลงมาชันไปหน่อยคือเขาบอกว่าตีแล้ว divot มันลึก
อ๋อตีแล้วโหอยู่ดีๆนี่ขุดดินลงไปเรียกว่าขุดเรียกว่าปลูกข้าวโพดได้นี่เวลาแคดดี้บอกว่าโอ้โหบางทีขุดเยอะเนี่ยแคดดี้กบลำบากเนี่ยปลูกข้าวโพดได้อันนี้คือปัญหานี้เลย
ใช่ ประมาณนั้นเลย ครับ ใช่ ปัญหานี้เลยนะครับก็พอมาดูวงสวิงของคุณกิจพงศ์เนี่ยก็เป็นวงสวิงจากด้านข้างแบบนี้นะครับก็ถือว่าเหมาะสมแล้วที่ส่งสวิงด้านนี้มานะครับน่าจะเหมาะสมกับปัญหาเรื่องของมุมเข้าปะทะนั่นเองนะครับการตีที่มัน
อ่าฮะ ครับ ครับผม กดจนเกินไป
กดเกินไปเนี่ยจะทำให้เกิดรอย divot ที่ลึกเกินแน่นอนว่าเหล็กเนี่ยเราต้องการที่จะตีให้กดอยู่แล้ว
ครับผม เป็นมุมกด attack angle เป็นมุมกด
ถูกต้องแต่ว่าถ้าเกิดว่ามากไปมันก็ไม่ดีนะครับดังนั้นเรามาดูกันดีกว่าวงสวิงของคุณกิจพงศ์เนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
ครับ
จากที่ดูวงสวิงนะครับตอน backswing เนี่ยจะเห็นได้ว่าคุณกิจพงศ์มีการลากไม้เนี่ยเข้าด้านในค่อนข้างเยอะนะครับเข้าด้านหลังนะฮะเข้าด้านหลัง
ด้านหลัง
ทำให้เวลาที่ขึ้นต่อไปเนี่ยเกิดอาการที่เราเรียกว่า across the line หรือว่า cross line ที่เราพูดกันนะครับ cross line ก็คือปลายไม้เนี่ยมันชี้ข้ามศีรษะไปทางด้านขวา
อ๋อ
แบบนี้นะครับ
ครับผม
เพราะว่าพอเวลามันลากมาแล้วเนี่ยมันไม่สามารถจะไปข้างหลังต่อได้มากกว่านี้ละมันเลยจึงต้องวนกลับขึ้นมาด้านบนนะครับซึ่งตำแหน่งนี้จะเห็นได้ว่าปลายไม้เนี่ยโอ้โหอยู่เหนือศีรษะเลยเต็มๆนะครับแล้วก็
ใช่ครับ ครับ
ตำแหน่งมือเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับตอน downswing ลงมานะครับพอเกิดอาการ cross line แล้วนะครับตอน downswing ลงมาเนี่ยจะทำให้ระนาบสวิงเนี่ย มีความชันนะครับ
โหมันลงโอ้โหลงมานี่รู้สึกได้เลยว่า
นะฮะ
ขนาดพี่นพยังไม่ได้เรียกว่ายังไม่ได้ลากเส้นนะ
ฮะ
ผมรู้สึกว่าถ้ามองจากมุมนี้โอ้โหชันชันคนจริง
เนี่ย ครับ ชันเลยใช่ชันมากนะครับก็สังเกตได้ว่าสูงกว่าไหล่ขวาแบบชัดเจนเลย
ครับผม ครับ
นะครับก็ทำให้มุมเข้าปะทะที่ลงมาเนี่ยนะถึงแม้ว่าพยายามจะทำให้ตื้นลงแล้ว shallow ลงแล้วแต่มันก็ไม่พอนะครับลงมาก็ยังชันอยู่ดีแล้วก็ลูกที่ออกไปเนี่ย
ครับ
จะออกซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา
ก็คือเป็นตีสไลด์นะครับผมแล้วก็ระยะก็จะเสีย
สไลด์ สไลด์เลย ใช่ครับ
อือฮึ
นะครับดังนั้นพอเรารู้ปัญหาแล้วเนี่ยนะครับปัญหานี้เนี่ยมันจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นจากการใช้การเซตข้อมือที่มันไม่ถูกต้อง
ครับ ครับ
ตั้งแต่แรกเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเซตข้อมือนะครับเราไม่ลากไม้แบบนี้นะครับเซตข้อมือให้ปลายไม้เนี่ยตั้งขึ้นนะครับในตำแหน่งที่ไม้ขนานพื้นเนี่ยคุณอาร์ตตำแหน่งนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะเห็นปลายไม้เนี่ยอยู่ตรงกับตำแหน่งมือ
อืม
คือหักข้อมือขึ้นมาเลย
ปึ๊บเนี่ยต้องอยู่ปลายไม้กับ
ใช่
ตำแหน่งข้อมือเนี่ยต้องอยู่ในระดับเดียวกัน
ใช่ใช่ครับ
แต่อันนี้เนี่ยโอ้โห
อยู่ไป
เข้าไปลึกมากครับผม
ไปข้างหลังลึกมากนะครับก็ทำให้หลังจากนั้นเนี่ยมันต้องวกขึ้นมาข้างบนนะครับดังนั้นตำแหน่งแรกเลย
เกิดอาการเขาถ้าเกิดเป็นภาษานัก
นะ
golf amateur ที่ผมเข้าใจเนี่ยคือเกิดอาการควง
ใช่ใช่ใช่ครับประมาณนั้นนะครับงั้นอย่างแรกต้องทำ
ใช่ไหมฮะอืม
checkpoint ตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับโดยเซตข้อมือขึ้นมาที่ตำแหน่ง9นาฬิกา
ครับผม อือฮึ
ให้ปลายไม้เนี่ยอยู่ตรงกับมือให้ได้ก่อนอันนี้อันแรกเลยนะครับหลังจากนั้นเมื่อเซตได้แล้วเนี่ยนะครับตำแหน่งที่2เลยก็คือพอเซตได้ปุ๊บให้หมุนไหล่ได้ละนะครับแล้วก็ให้มีความรู้สึกว่าฝ่ามือขวาเนี่ยแบกเอาไว้
ครับ อืมครับผม
หรือว่าพูดง่ายๆคือพอเราเซตขึ้นมาในจังหวะแรกแล้วเนี่ยสองมือเนี่ยหักขึ้นมา
ครับ
มือขวาจะมีอาการพับเล็กน้อยละนะครับ
พับเล็กน้อยครับผม
ทำให้มันพับแบบนี้ไว้จนสุดสวิง
อ๋ออันนี้เนี่ยถ้าเกิดดูจากในคลิปเนี่ยคือโอ้โหมือขวาเนี่ยไม่มีการพับเลย
นะครับ ไม่มีนะครับค่อนข้างจะก็คือมีแต่ว่ามันค่อนข้างตรงนะครับทำให้ปลายไม้ชี้ไปทางนี้นะครับถ้าเกิดว่าเรามีการแบกมือขวามากขึ้นเนี่ยก็จะให้ปลายไม้ชี้ไปข้างหลังมากขึ้น
ครับผม น้อยมาก ครับ ครับผมรูด ครับ ครับผม
ครับถ้าเกิดแก้ตรงนี้ได้แล้วนะครับหลังจากที่แก้ top swing ได้แล้วเนี่ยตอน downswing ลงมาเนี่ยผมว่าถ้าลงแบบเดิมเนี่ย ระนาบสวิงก็น่าจะต่ำลงละ
อืม
นะคือ downswing เนี่ยดูค่อนข้างดีเลยนะแต่ว่าต้องแก้ที่
ใช่ครับ
top swing นั่นเองนะครับก็ลองเช็คที่ตำแหน่ง9นาฬิกาก่อน
ครับ ครับ
แล้วก็ขึ้นไป top swing
อือฮึ
ตำแหน่งนี้อีกอันนึงก็คือเรื่องของแขนซ้ายนะครับ แขนซ้ายเนี่ยมันควรจะเบียดตัวมากกว่านี้
อือฮึ
ควรจะให้รู้สึกว่าแขนซ้ายกับลำตัวของเราเนี่ยมันชิดกันไว้เลยนะครับในช่วงที่ขึ้น
อือฮึ
backswing สุด
ครับผม
นะครับก็จะเกิดอาการที่ cross line น้อยลง
อือฮึโอเคผมว่าวันนี้นะผมว่าท่านผู้ชมนะน่าจะได้เรียกว่าเก็บความรู้ดีๆนะครับเกี่ยวกับนะครับวงสวิงที่เรียกว่า
ครับ
cross line หรือเรียกว่าตีแล้วเนี่ยโอ้โห divot เยอะเกินไปนะครับผมตีแล้วลงชันเกิดปัญหาสไลด์นะครับผมว่าวันนี้เนี่ยน่าจะได้
ครับ
trick ดีๆนะครับจากพี่นพไปนะฮะ
ครับต้องเสริมนิดนึงปัญหา cross line เนี่ยบางทีอาจจะไม่ชันนะ
ครับ
อาจจะมีการชดเชยไปแล้วก็คือพอรู้ว่า cross line ตัวเองก็ควงกลับมาด้านหลัง
ครับ
ก็เข้าบอลตื้นนะครับ
อืม
ก็เกิดได้เหมือนกันแต่ว่าอย่างของคุณกิชพงษ์เนี่ยยังถือว่า ไม่ได้มีการชดเชยตอน downswing
ครับ
ขึ้น cross ก็ลงชัน ก็ยังดีกว่านะ
ดีกว่านะ
แก้ง่ายกว่า
แก้ง่ายกว่า ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนนะฮะสนใจนะครับผมอยากจะส่งคลิปนะครับให้ทางโปรนพนะครับวิเคราะห์วงเนี่ยส่งได้ทางไหนครับพี่นพครับ
ก็สามารถส่งมาได้ที่ทาง LINE ของ รายการ Men Story เลยนะครับ anakinproduction@hotmail.com
ครับผม ถูกต้องครับผมก็ส่งได้2ทางนะครับไม่ว่าจะเป็น
นะครับ
LINE นะครับผมส่งได้เลยนะครับหรือแฟนเพจก็ส่งได้เหมือนกันนะครับผมยังไงเนี่ยสะดวกช่องทางไหนส่งได้เลยครับผมทั้ง2มุมนะครับ
ครับ
Down the line และ Cross the line นะครับแล้วบอกปัญหามาด้วยว่าคุณมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับวงสวิงของคุณนะครับและพี่นพเนี่ยจะมา
ครับ
อธิบายและวิเคราะห์วงสวิงแล้วก็จะทำให้เกมของคุณเนี่ย improve ขึ้นนะครับผม
ใช่ครับ
ครับยังไงวันนี้นะฮะต้องขอบคุณพี่นพมากๆนะครับสำหรับเทคนิคดีๆครับ
ครับยินดีครับ
ช่วงหน้านะครับ Men's Toy มีอะไรน่าสนใจติดตามชมช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยโปรนพ Academy สนับสนุนโดย Art of Golf Design Your Game
เพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าวสารของรายการ Men Story เพียง following page และเลือก See First พร้อมกดกระดิ่ง subscribe ใน YouTube และคุณจะได้รับสาระความรู้จาก Men Story อย่างแน่นอน